สวัสดียามเช้าค่ะทำงานก่อนนะคะอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกท่านค่ะ อ้าไม่เอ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 านี่ อู้นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำมันอุ่นโหดเนาะเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน อ่าไม่เอาขยายขาไหนดูอย่าจ๋าอย่าเกานะอย่าเกานะคะนางใส่หมวก หมวกเก็บผมให้เรียบร้อยแล้วยายอย่าเกานะ ไหนดูเอามือมาดิ เอามือมานางจะล้างมือให้ก่อนไหนดูดูไม่งั้นก็เอาน้ำราดตัวก่อนนะ อืมน้ำอุ่นๆอืม น้ำอุ่นๆสบายตัวละเนาะ จ้า เดี๋ยวนะคะ นะไหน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 มันคันตรงไหนนางเกาให้ไหนดู อืมยายเกาเองเดี๋ยวเป็นแผลนะอืม เอามือมามือมาคันนี้มาอืม เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง คนจะรักกัน ผูกพันหมายมั่นลงไป จะบุกน้ำลุยไฟ ปล่อยให้เขาไป ตามปรารถนา คนเขา รักกัน ใครจะกีดกันฉันเธอ ต่อให้น้ำ ต่อให้ฟ้า กันขวางหน้า อย่าหวังห้ามได้ คนลองรักกัน กำแพงแข็งกันก็พัง สุดจะฝืนยืนนั่ง สุดแรงพลังจะห้าม ลำไว้ ยายจะอื้อบอก จะอื้อบอกนี่ไหนดูดูนางดูให้ไหนดูดิไหนดูดิโอ้ไม่ยอมไม่ยอมเอาเกาะแน่นเลยทีเนี้ย ไหนดูดินางจะถูบูล้างเหงื่อออกให้ก่อนอืม อืมไหนดูไหนดูไหนไหนไหนนางขอดูให้ก่อนไหนดูดิไหนดูดิเนี่ย เกาะเกาะราวเหล็กไว้ แน่นเลยค่ะทุกคนไหนดูนางดูก่อนดินางดูให้ก่อนแน่ไม่เห็นมีอะไรเลยน่ะไหนดู อืมเอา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  เอาเอาเอางั้นก็เอา เอาเอาเอา อืม เอา มามาล้างตัวทีนี้ อืม แน่ไม่เอานะคะยายขาไม่ให้เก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 าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหลังเป็นแผลไม่เอาไม่เอาไหนดูดิไหนดูมือไหนดิ อืม อาบน้ำอุ่นๆเนาะ ไม่ให้เกาจ้าเกาแล้วเดี๋ยวหลังเราจะเป็นแผล คนแก่เกาไม่ได้เลยนะทุกคน ถ้าจะให้เขาเกาเราก็ต้องคอยมองเพราะว่าคนแก่จะลงน้ำหนักเยอะเขาไม่รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะคะทุกคน ยิ่งคนเป็นอัลไซเมอร์ด้วย ต้องคอยระวังเลยแหละจ้าเพราะว่าถ้าเป็นแผลแผลนิดเดียวก็หายากนะทุกคน หนังเขาบางแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันช้าหมดแล้วอ่ะ จะหายก็หายช้าจะอะไรก็ช้าไปหมดน่ะสำหรับคนแก่ยิ่งคุณยายของป้าจุ๊บเนี่ยวัยจะเกือบร้อยแล้วเนี้ย ทุกอย่างมันช้าไปหมดแผลนี้เดียวก็เป็นสิบวันเลยนะถึงจะหายน่ะไหนดูดูอ่ะเอานาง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 ไหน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 ล้างนางนางล้างให้ไหนดูดูอืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืมไม่เห็นมีเลยยายขาไม่เห็นมีเลยอืมไหนนางล้างหน้าแปรงฟันให้ก่อนไหนดูดิเอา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 หนาไหนดูเลยไหนดูนางดูให้มันมันมีอะไรเกิดขึ้นไหนดูไหนดูให้อืมไหนนางดูให้มันมีอะไรเกิดขึ้นไหนดูไหนดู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 ไหนดูโอ้ยายจะอึบอกโอ้มามามาอืมเอาอึมาอึมางั้นก็อืมไหนดูดูดูไม่เอาไม่เอาค่ะไม่ให้เกาเอามือไปจับตรงโน้นไว้อืมจับราวเหล็กไว้อืมอืมจะอึค่ะทุกคนเกาะเกาะราวเหล็กไว้อย่างแน่นเลยค่ะไม่ให้เราดันตัวมาพิงผนัง <laughs> ป้าจุ๊บก็รู้อยู่หรอกว่าอาการเขาเป็นแบบนี้เวลาเขาจะอึแต่ว่าตอนที่ป้าจุ๊บดูมันไม่มีแต่ตอนนี้มีแล้วค่ะก็ปล่อยให้เขาอึไปก่อนอ่ะเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวทำความสะอาดให้ยายก่อนไอ้ตรงที่อื้อๆนะแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตทุกคนจบคลิปก่อนนะคะจะได้แต่งตัวให้ยายด้วยขอบพระคุณนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ